ต้องการสัมผัสความสง่างามสไตล์ฝรั่งเศสอย่างง่ายดายพร้อมทั้งความสบายและมีสไตล์หรือไม่ เสื้อคอวีสไตล์ฝรั่งเศสสองชิ้นสุดสง่างามและกางเกงขายาวตัวนี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ลองจินตนาการถึงการตัดเย็บที่ประณีตของเสื้อคอวีซึ่งปรับเปลี่ยนรูปทรงคอเสื้ออย่างชาญฉลาดและเผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าอันมีเสน่ห์ไม่ว่าจะใส่เดี่ยวๆหรือจับคู่กับเครื่องประดับก็สามารถสร้างความรู้สึกเซ็กซี่ขึ้นมาได้กางเกงขายาวทรงเอวสูงพร้อมผ้าระบายเรียบช่วยให้ขาดูยาวขึ้นทำให้คุณดูเหมือนมีขายาวไม่เพียงแต่ปกปิดร่างกายของคุณอย่างชาญฉลาดเท่านั้น แต่ยังให้ความสบายที่ไม่มีใครเทียบได้ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในทุกโอกาส ชุดสองชิ้นนี้คืออาวุธลับในการสร้างรูปลักษณ์ที่ซับซ้อนคุณสามารถใส่แยกกันเช่นเสื้อคอวีกับกางเกงยีนหรือกางเกงขายาวกับเสื้อยืดเรียบๆเพื่อสร้างสไตล์ที่แตกต่างได้หรือคุณสามารถสวมทั้งชุดเพื่อสร้างแฟชั่นฝรั่งเศสได้อย่างง่ายดายไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทำงานออกเดทหรือไปงานปาร์ตี้สิ่งนี้สามารถทำให้คุณดูมีอารมณ์และเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ได้กำจัดความกังวลเรื่องการจับคู่และเลือกสไตล์ที่เรียบง่ายแต่หรูหราให้ชุดสูทสองชิ้นนี้เป็นจุดเด่นของตู้เสื้อผ้าของคุณคุณสามารถสวมใส่ได้อย่างมั่นใจและมีสไตล์และกลายเป็นบุคคลที่สะดุดตาที่สุดในฝูงชน